สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง MrMooReview นะครับผมนะคลิปนี้ผมจะมารีวิวนะครับ การเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องของ Scoopy นะครับผมนะหลังจากที่รถเนี่ยใช้มาได้ 10,000 กิโลแล้วนะผมก็จะเปลี่ยนกรองอากาศเปลี่ยนน้ำมันเครื่องของ Honda นะครับ Protect Ultra นะครับ Synthetic 100% นะคือ รถเกียร์อัตโนมัติเกรดพรีเมียมก็คือว่า อันนี้เป็นน้ำมันเครื่องสังเคราะห์แท้ 100% นะครับก็ ใครสนใจสั่งซื้อเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปเลยนะผมนะ วันนี้ Lazada เขาจัดโปรนะผมนะวันที่ 3 เดือน 3 นะครับก็ถ้าใครสนใจสั่งซื้อไปกดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยเดี๋ยวผมจะใส่กรองอากาศให้ดูก่อนเลยนะครับผมนะอันนี้ก็ของแท้นะผมนะดูที่รหัสนะครับไปดูในที่แอปของ Honda ได้นะครับ 10,000 โลของเก่าก็จะมีสภาพประมาณนี้ครับผมนะดำมากแล้วนะครับ ก็เปลี่ยนทิ้งได้เลยนะครับผมนะแค่ราคาแค่นี้เองนะครับ โอเค เดี๋ยวเราแกะออกจากถุงเลยนะครับ Scoopy ของผมเนี่ยเป็นรุ่นปี 2021 นะครับโอเคมันก็มีน็อตยึดอยู่ 5 จุดนะครับผมนะสำหรับกรองอากาศเนาะแล้วก็เอาด้านที่เป็นตะข่ายเนี่ยเข้าไปนะครับ โอเค แล้วก็เอาฝาเข้าได้เลย ถอดฝาออกมาก็ต้องทำความสะอาดด้วยนะครับ โอเคนะครับทุกคนก็ยึดน็อตให้ พอดีตึงๆมือนะครับผม 4-5 จุดนะครับ นี่ทีนี้เราก็จะมาเปลี่ยนน้ำมันเฟืองท้ายแล้วก็เปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะครับผมนะ โอเคเดี๋ยวเราเปลี่ยนน้ำมันเฟืองท้ายกันก่อนเลย หาที่มาลองก่อนนะครับน่าจะ น็อตก็จะเป็นตัวนี้นะครับแล้วก็อันนี้ระดับน้ำมันนะครับระดับน้ำมัน น็อตเบอร์ 14 ก็คลายน้ำมันออกเลย คลายน็อตออกเลยเบอร์ 12นะครับต้องขออภัยพูดผิด นี่ โอ้ยังใสๆอยู่เลยครับเพราะว่าผมเปลี่ยนตอน กี่กิโลนะตอนนั้นผมเปลี่ยน 6,000 โล อันนี้ 10,000 โลแล้วยังใสอยู่เลยนะ แต่ไม่เป็นไรครับเราเปลี่ยนออกเลย ดีสุด นี่ครับทุกคนไม่ค่อยดำเท่าไหร่นะ แต่ก็ออกสีน้ำตาลนะพอมันหยดลงมา ที่อันนี้แล้วเนี่ยตอนมันไหลลงมันเหมือนใสๆนะพอไหลลงมาแล้วมันออกสีน้ำตาลน้ำตาลอยู่ แต่ก็มันไม่ค่อยสกปรกมันไม่ค่อยสกปรกหรอกครับเพราะว่า มันไม่มีการจุดระเบิดไม่มีการเผาไหม้เนาะ มันเป็นแค่ หล่อลื่นเฟืองเฉยๆนะครับ เอาพอตึงมือนะผมไม่ต้องแน่นมากนะ เอาพอตึงมือเรา โอเค ทีนี้เราก็เติมน้ำมันเฟืองเข้าไป120มิลลิลิตรนะครับ ใส่จนหมดเลยนะครับจนกว่ามันจะล้นออกนะครับก็จะเติมเข้าไปเลยนะครับ ใครมีสายยางก็ใส่สายยางได้นะครับโอเคทุกคนเมื่อกี้ก็ใส่จนมันล้นระดับเลยนะครับผมนะผมก็ลืมถ่ายนะครับผมนะ ก็ค่อนข้างมันจะน้ำมันมันหนืดมันก็จะบีบยากหน่อยนะครับ ก็ลองหมุน หมุนให้มันอันนี้หน่อย โอเค แล้วคลายออกอีกรอบนึงว่ามันจะล้นจริงๆไหม อ่ะล้นนะครับล้นนะปิดไว้ ครับมันถ้ามันล้นออกระดับเราก็พอนะผมนะไม่ต้องไปยึด อิงตามตัวนี้120มิลลิลิตรนะครับ ถ้าใครสามารถใส่หมดได้ที่มันไม่ล้น ก็ใส่นะครับโอเค ประมาณนี้นะครับสำหรับน้ำมันเฟืองท้ายเนาะ เรียบร้อยครับ ต่อไปก็น้ำมันเครื่องเลยนะครับ โอเคทุกคนตอนนี้ ผมลืมกดอัดวิดีโอนะครับถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับโอ้โหน้ำมันเครื่องจนออกหมดแล้วนะครับ เอียงใส่นะครับตอนนี้เอียงใส่อยู่ โอเคน่าจะหมดแล้ว เอาออกให้หมดนะครับน้ำมันเก่า เอียงรถใส่อยู่ตอนนี้ โอ้ยลืมถ่ายนะครับ ลืมกดอัดวิดีโอ นี่ครับรูของน็อตน้ำมันเครื่องมันก็จะเฉียงๆอย่างนี้นะไม่ใช่เฉียงนี่ตรงๆเข้าไปอย่างนี้นะครับไม่ได้อยู่ใต้ท้องนะอยู่ตรงนี้เลยอยู่ตรงแข้งนี่ครับนี่ครับเห็นไหมครับตรงนี้นะครับน็อตน้ำมันเครื่องตรงนี้เลยนะครับ เนี่ยแล้วก็คลายน็อตเข้าไปตรงนี้นะโอเคทีนี้น้ำมันเครื่องหมดแล้วครับเราก็ลองเอียงอีกรอบนึงนะครับ ให้มันหมดน้ำมันเก่านะครับอย่าให้ค้างนะครับ โอเคออกหมดแล้ว เอียงออกจนหมดนะครับผมนะ แล้วก็จะหมุนน็อตกลับเข้าไปพอตึงมือนะครับ นี่ พอตึงมือแล้วก็จะขันแน่น เฮ้ย เนี่ย โอเค ได้แล้วนะครับ น้ำมันเครื่องนี่ดำมากนะครับผมดำมากๆเลยนะครับ ทีนี้เราก็จะเติมน้ำมันเครื่องกันนะครับ ก็ในคู่มือนะครับมันบอกว่า เราต้องใส่ เติม 0.7 ลิตรนะครับผมแต่ว่า น้ำมันเครื่องนี้มามันได้ 0.8 ลิตรนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะตวงออก100มิลลิลิตรนะครับ ประมาณนี้นะครับทีนี้ก็เติมเลย ฮึบนี่ เติม โอ้ น้ำมันใหม่ใส่เจียวเลยครับ นี่ครับเรียบร้อยนะครับผมนะก็ น้ำมันเครื่อง สังเคราะห์แท้ 100% นะครับ 10W30 นะครับเบอร์ 30 นะรถไม่ได้ใช้งานทางไกลนะแต่ว่าขับทุกวันไปทำงานวันละ 4 กิโลนะครับไปกลับก็ 8 กิโลประมาณนี้นะครับผมนะ เดี๋ยวเราลองวัดก้านน้ำมันเครื่องดูก่อนนะครับ โหแม็กเลยนะผมนะเต็มแม็กเลยนะครับ ขีดมันก็อยู่ประมาณนี้นะครับตรงนี้กับตรงนี้เท่านั้นเองนะครับตรงนี้ตรงนี้ไม่ใช่ถึงตรงนี้นะ ตรงนี้กับตรงนี้นะครับเนี่ย โอเคได้อยู่นะครับผมนะ ปิดฝาให้ตึงมือเพียงเท่านี้นะครับเราก็จะ จบเสร็จสิ้นภารกิจการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง Scoopy i นะครับ ส่วนเจ้า Forza นะครับผมนะผมก็จะทำการเปลี่ยนถ่ายเองนะครับผมนะรอมันถึงรอบก่อนนะครับผมก็เข้าศูนย์ตลอดเวลาขับทางไกลแล้วนะครับเวลาเรา อยากเปลี่ยนถ่ายเองนะก็สามารถทำได้เราก็ซื้อของออนไลน์มาทำนะครับ มัน เขาเรียกว่าถูกกว่าศูนย์อีก นะครับ น้ำมันเครื่องปองหนึ่งถูกกว่าศูนย์40 บาท จริงๆนะ โอเคทุกคนก็เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเป็นที่เสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับผมนะใครสนใจสั่งซื้อเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ